สวัสดีครับ แดดเริ่มฮ้อนแล้วเด้บัดนี้ คลิปนี้ อยากฝากถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ โค้ชกีฬาทีมชาติไทย หรือว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หรือว่าพวกนักข่าวช่องต่างๆ ข่าวกีฬานะครับ อย่าอวยกันคักหลาย อย่าอวยกัน ท่านปิยพงษ์ด้วย ฝากไปถึงเนาะ ให้ผมอนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะครับ ผมเป็นห่วงทีมชาติไทยครับ ท่านก็ทำฟุตบอลมานานแล้วนะครับ ย่องตั้งแต่กันเนาะ ทีมชาตินี่ ชนะอินเดีย 2-0 ดีใจหลาย สิเอาไปซ้ำอินเดียนี่ติ ท่านจะเฮ็ดทีมฟุตบอลไปถึง ไปชิงแชมป์โลก ไปฟุตบอลโลก ท่านสิเอามาทำอินเดียมาเป็นมาตรฐานนี่บ่ มันไม่ผ่านนะครับท่าน พูดตรงๆไปเลย อย่างน้องอะไรแบ็กซ้าย ผมไม่ได้บูลลี่น้องนะ เขาเล่นได้ในระดับอาเซียน ในระดับซีเกมส์ มันเล่นได้อยู่ คันท่านที่ไปบอลโลก เฮ็ดทีมไปบอลโลก เพียงคือบ่หานักเตะเกรดนอกมาแบบอินโดนั่นน่ะ ลูกครึ่งที่เป็นสายเลือดไทยเฮานั่นน่ะ เนาะ อย่าสับไป เออ เล่นได้ เล่นได้ เออ เล่นได้จริง ในแมตช์นี้คุณเล่นได้ แต่คุณมองไปแค่ไหน คุณมองไปแค่อินเดียนี่เหรอ วันนั้นถ้าเป็นเวียดนามเนี่ย ผมบอกหลายเทื่อแล้ว มันไปบ่รอดครับ น้องเขาก็เล่นได้อยู่ดอก เล่นเก่งมันน่ะนะ แต่มันเป็นอินเดียไง แล้วคุณจะทำทีมไปไหน เนี่ย <coughs> คุณจะทำทีมไปบอลโลกไม่ใช่เหรอ มันต้องเอากระดูกเบอร์โตๆมาเล่น คุณไปเจอซาอุเป็นจั่งใดล่ะ อาหรับเป็นจั่งใดล่ะ ญี่ปุ่นเกาหลีเป็นจั่งใดล่ะ ว่า ยกตัวอย่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าได้แน่อะ ไปเล่นบอลอะไรอะ UCL Elite อะ เป็นไงอะ ไปเจออาหรับอะ คุณก็บ่เบิ่งจั่งซั้น คุณมาบอกอย่างว่ามันเป็นใดเป็นใด คือบ่เชียร์สมาคมฟุตบอลไปจั่งซั้น บุรีรัมย์เขาฉลาดเห็นไหม เวลาไปเล่นกับ UCL ข้างนอกอะ เขาเอาตัวต่างประเทศมาเล่นทั้งหมดเลย ตัวไทยลีกเขาไม่เอาหรอก มันสู้เขาไม่ได้ ถ้าขืนเอาแต่ตัวไทยลีกไปมันไปไม่ได้ คุณเข้าใจไหมเนี่ย เห็นไหม เวลาไปแข่ง UCL ทำไมเราต้องเอาตัวนอก คุณจะไปทีมชาติอะ คุณจะไปเล่นทีมชาติเลย ไประดับโลก คุณจะเอาตัวไทยลีกไปเล่นมันไปไม่ได้ มันไปบ่ได้เด้ครับ คุณต้องเบิ่งหม่องนี้ เบิ่งนี่ เบิ่งบุรีรัมย์เป็นตัวอย่างครับ เวลาไปเล่น UCL อีหยังอะ บอลเอเชีย เขาเอาแต่ตัวนอกหมดเลย ตัวไทยไม่กี่ตัวเอง ตัวสองตัวเอง เนี่ย บัดนี้เฮาสิเอาไปจั่งใด ทีมชาติ เฮาสิไปจั่งใด จั่ง